นครราชสีมาหรือโคราช ดินแดนอารยธรรมเก่าแก่ หลากหลายวัฒนธรรมอันงดงามเป็นเอกลักษณ์ พร้อมต้อนรับทุกท่าน ให้มาจาริกเส้นทางบุญในมิติทางศาสนา ด้วยสโลแกนที่ว่า ไหว้พระนอน ขอพรพระนั่ง สมหวังพระยืนเก้าวัด เริ่มต้นที่วัดพายัพพระอารามหลวง วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับเมืองโคราช ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตั้งอยู่ในเขตกำแพงเมืองเก่า ทางทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเสาหลักเมือง พระอุโบสถสร้างขึ้นจากหินอ่อน เป็นสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พระประธานปางปฐมเทศนา ห้อยพระบาท สูง สามร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร จำลองแบบมาจากพระพุทธรูปในถ้ำอชันตาประเทศอินเดีย ผู้คนมักมาขอพรให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนและการงานค่ะ ใกล้กับพระอุโบสถ มีถ้ำหินงอกหินย้อยจำลอง ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ของเมืองโคราช อายุกว่า สามร้อย ปีค่ะ วัดศาลาลอย เป็นวัดเก่าแก่ ที่สร้างขึ้นโดยท้าวสุรนารี และพระยาสุริยเดช หรือปลัดทองคำผู้เป็นสามี หลังจากที่รบชนะกองทัพเจ้าอนุวงศ์ที่ทุ่งสำริด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ อุโบสถหลังใหม่ทรงสำเภาโต้คลื่น ประดับด้วยกระเบื้องดินเผาด่านเกวียน เป็นภาพพุทธประวัติ ภายในมีพระประธานปูนปั้นสีขาว ปางห้ามสมุทร พระนามว่า พระพุทธประพัฒน์สุนทรธรรมพิสาร ศาลาลอยพิมานวรสันติสุขมุนิน โบสถ์กลางน้ำสามร้อยปีวัดหมื่นวัยเป็นโบสถ์ที่มีสี่เสาเก้าประตูแปดหน้าต่างมีน้ำล้อมรอบโบสถ์ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไล สร้างจากปูนปั้นลงรักปิดทอง มีพุทธลักษณะที่งดงามมากค่ะ และใครที่ได้มาเยือนตำบลหมื่นวัยห้ามพลาดทานขนมจีนประโดกของดีประจำถิ่นที่มีจุดเด่นที่เส้นขาวเหนียวนุ่มมีน้ำยาให้เลือกหลากหลายชนิดทั้งน้ำยาปลากะทิแกงไก่น้ำยาป่าน้ำพริกหวาน รสชาติเข้มข้นอร่อยจนติดใจแน่นอนค่ะ วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน เดิมพื้นที่นี้เป็นศาสนสถานในสมัยทวารวดี มีโบราณวัตถุที่สำคัญคือ พระพุทธไสยาสน์สลักจากหินทราย ที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ความยาว สิบสามเมตรสามสิบเซนติเมตรสูง สองเมตรแปดสิบเซนติเมตร มีพุทธลักษณะแบบทวารวดี คติการสร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงการเสด็จปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเดียวกันก็เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แม้กระทั่งพระพุทธองค์ก็ยังเลี่ยงไม่พ้นค่ะ วัดมนมาวาดหรือวัดป่านางเหรินตำบลเกษมทรัพย์อำเภอปักธงชัย บรรยากาศภายในวัดสงบร่มรื่นเป็นอย่างมาก มีพระพุทธโสฬสเจดีย์เป็นเจดีย์ใหญ่กลางน้ำรูปทรงแปลกตา ล้อมรอบด้วยรั้วทรงกลีบดอกบัว ภายในเจดีย์ประดิษฐานพระสารีริกธาตุและเป็นที่สำหรับนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ใกล้กันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปรินิพพานพระพุทธเจ้าใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางแมกไม้ใหญ่ วัดเลิศสวัสดิ์เขาจันงามตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว มีชื่อเสียงโด่งดังจากภาพเขียนสีโบราณอายุกว่า สี่พัน ปีที่ยังคงสวยงามชัดเจน แสดงถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เคยอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ นอกจากชมภาพเขียนสีโบราณแล้วเราจะได้กราบพระพุทธไสยาสน์พุทธมหามงคล ภาพศิลปะนูนต่ำ ที่มีความยาวถึง สิบสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร แกะสลักบนผนังหินทราย ทาด้วยสีสวยสดงดงามมากค่ะ พระพุทธเมตตามหาโลกนาถที่กำลังจัดสร้างขึ้นนี้ เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์มีความยาว เก้าสิบเก้า เมตร ซึ่งยาวเท่ากับสนามฟุตบอลหนึ่งสนาม จะหล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์ และจะมีวิหารครอบองค์พระนอนอีกชั้น โดยจะใช้เวลาก่อสร้างไม่น้อยกว่า สาม ปี ถือว่าเป็นพระนอนปางไสยาสน์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐาน ณ มูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้วค่ะ วัดวิมุตติธรรม บ้านวังกระสวย ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว เป็นที่ตั้งของพญานาคราชมหาโพธิสัตว์ พญานาคเก้าเศียรที่ใหญ่ที่สุดในโลก แผ่พังพาน ขดลำตัวเป็นฐาน ให้กับพระพุทธนวรัตจักรีศรีสากยมุนี เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมุนีวิมุตติโคตมะจักรวาลัง งามเด่นเป็นสง่า นอกจากนี้ยังมีปู่ใหญ่ พระครูเทพโลกอุดร พระแม่ธรณีบีบมวยผม พระโพธิสัตว์กวนอิม พระพิฆเนศ เพื่อให้สาธุชนได้สักการะขอพรค่ะ ถึงแม้ว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธจะมรณภาพไปแล้ว แต่วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด ยังคงเป็นสถานที่ที่เราจะได้ระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อคูณ ที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับคนไทย สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณคือ ท่านั่งยอง ซึ่งหลวงพ่อให้เหตุผลว่า เป็นท่าที่สบายที่สุด พร้อมที่จะลุกเดินไปไหนมาไหนได้ทันที นักท่องเที่ยวจะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของวิหารเทพวิทยาคม สถาปัตยกรรมแห่งพระพุทธศาสนาที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทย ยังคงทำหน้าที่เผยแผ่พุทธประวัติ พระวินัย และพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณตราบนานเท่านาน